สวัสดี <coughs> ขออภัยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหน้ากากอุลตร้าแมนทาโร่ครับ คลิปเดียวกับที่เป็นเข็มขัด double แล้วก็อุลตร้าแมนที่ผมบอกไปอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับ โอเคครับ ก็มาเริ่มดูอะไรกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ขออภัยด้วยนะครับ มันหนักหน่อย นี่ครับ ส่วนนี้ก็เป็นตาหน้านะครับ หน้ากากนี้ไม่ใช่หน้ากากกบแก๊ปนะครับ จะเป็นส่วนหัวเขาเลยนะครับ ด้านในก็เป็นอย่างเงี้ยครับ หายใจได้มีรูออกซิเจนตรงปากครับ เขา นี่นะครับ นี่ด้วยครับ มีตรงนี้ด้วย เดี๋ยว ผมจะใส่ให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวขอเวลาตั้งกล้องแป๊บเดียวอะแป๊บเดียวนะครับ โอเคครับ นี่ฮะโอเคครับ นี่ครับ ขอตั้งก่อนนะครับ โอเคครับ ได้เห็นผมกันไปแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ